สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว พอแห้งไว้อย่าไปกินแหนบ้านเพิ่นเห็นเลยว่าสันเพิ่นสินายว่าซั่นมื้อนี้โอ๊ยหน้าลาย อันแดดมันก็ส่องขณะนี้เป็นเวลาจักโมงล่ะลุง
บอกว่านั่น สถานีวิทยุเว้ยขณะนี้เวลา
ดู
เทียบน้ำมันเครื่องดูโอ้เทียบเวลาโดยน้ำมันเครื่อง
เบลลอย
โอ้ยอุ้ยติดลิขสิทธิ์ได้เจ้า
อุ้ยพูดผิดตัดออกตืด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 ดูเบิ่งนี่บักเขือตำลาวๆตำเองแบบแซ่บเด้อโอ้ยมื้อนี้อั่นอยู่นอกสถานที่แต่บ่บอกว่าอยู่ไสอืมมันคือเล่ามันก็เฮือนพอพอปลูกแบบงาม
หากินน้ำพอน้ำแม่ หมายถึงเก็บผักชีล่ะ
อืมเอ้ยอ้ายแฮงว่าบ่หดงามมันจะไปรักอ่ะอ๋อบ่มีเวียกเฮ็ดอยู่อยู่อยากกินตำบักหุ่งก็เลยอัดคลิปดีกว่า
เป็นตาแซ่บว่ะ
อืมกินไหม
อยากอยู่
เราทำมากินสิ
เอา
เอาส้มทั้งก็ได้มาฝั่งนี้สิเพิ่นอยากกินน้ำห้องอันที่เห็นนั่นสีเขียวๆนี่ก็ผักชีลาวก็ใส่ลงไปน้ำหมดเด้อเธอเธอหันหน้าลงมากล้องด้วยดิสิอืมมาให้เฮียใช่ขอยว่าถ้าจะเบิ่งกล่องเฮียใช่ขอยฮะนี่ไงสุดยอดไหม
อู้ผักขึ้นอยู่มาอย่าง
เนี่ยแย่งกันกินมันแซ่บอยากกินตำบักหุ่งบอกกันดีมว่าไปเอาบักหุ่งมาให้แม่เปรี้ยวแน่ว่าซั่นอันใหญ่กว่าหน่วยบักแตงน้อยหนึงเลยบักหุ่งอืม
โอ้ตำแซ่บเว้ยตัวนี้
ห่วยระดับนี้แล้ว
บักหุ่งมันไหม้สิดอกจากต้น
ไม่ทำอืมไม่ทำหืมอยู่เลย
บอกไปเชื่อ
นั่นเอากินคำเดียวเหรอ
เอาไปเนี่ยเป็นต้น
กินก้อนหมดก้อนเสียง ผู้ใดคิดว่า กินตำบักหุ่งบ่มีหมู่บ่แซ่บ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าเราอยากกินคักคักนี่ กินจั่งใดก็แซ่บ ตำจั่งใดก็แซ่บ อืม ให้บักกอกนำ ครับ
เอามาให้แหน่
เอาหยัง
ผักนะ
โอ๊ย ข้อยคือบ่ตัดหางมันออกวะ
เฮ็ด
ให้ม่วนให้อยู่บ่
บ่ต้อง
อืม อืม <laughs> พอใจหลาย บักเขือก็แซ่บเดะ เออเผ็ด ซดน้ำมันนำ
บักเขือมาแต่ไส
ตั้งแต่ไมโครเวฟ อืม ฟิน ฟินเฟอร์ อืม อัน ผักชีงามๆอยู่ฮอด อั่น เครื่องในไก่เนาะหรือบ่ก็แบบ ไก่บ้านก็ได้แบบเอามาอ่อมนะ ใส่ผักชีลาวนี่หอมห่วยห่วย ว่าแล้วก็อยากว่ะ
เว้าไป อุ๊ย
มันต้มตีนไก่ บอกว่า เพื่อต้มตีนไก่ไว้ให้เมียมากินกับตำบักหุ่งว่าหั่น มันเปื่อยอยู่ โอ๊ยจะสิท่า
กับแกล้มข้อย
ใครบอกว่าสิให้ฉันกินกับตำบักหุ่ง
ไม่กินดอก เปลือง
กินไหม เบิดก่อนเลย
โอ๊ยบ่ย้านดอก เบิดก่อนก็ได้ บ่อึดแนวกินเด้
หมายถึงตำบักหุ่ง
เอาใหม่ก็ได้ตั่วบักหุ่ง ยากหยัง
บ่ตำให้เด้
ตำเองก็ได้
ตำเองบ่แซ่บส่ำคำส่ำตำเด้ นี่นี่นี่เพิ่ง อย่าเพิ่งซดต้องทำให้แบบนี้นะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวเปียวสิ มาสอนวิธี การกิน
ถึงกับสอนวิธีการกินเลยบ่หยังพูดไป เอามาให้ข้อยซะ
โอ้ย นี่ อืม เอาเอาโซ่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 เนี่ย อืม <laughs> เป็นไง จะบ่แซ่บหรือจะเฮ็ดหน้าฟินหรือจั่งใด <laughs> นี่
มันบ่แซ่บดอก ตั๋วซื่อซื่อตั๋วกล้อง
บ่แซ่บเนาะ
อืม
อืม ต้นมาจับ เฮ้ย
ถือพริกว่ะ
อืม อืม โอ้ยถือกระเทียม
บ่ถาม บ่ถามเพิ่นแหน่เพิ่นอยู่ข้างนอกเพิ่นกิน กินเบิดเด้เนาะเจ้า
อย่าปากแห้ง เพิ่นกินบ่ได้
เป็นหยัง
มันเผ็ด เคยตำไปให้เพิ่น บ่เผ็ดปานนี้ เพิ่นว่าเผ็ดว่าซั่น อืมเพิ่นบาปเลยข้อย ซึ่ง
เนี่ยว่าบักหุ่งมันสิบ่กรอบมันก็กรอบอยู่ตั่ว
อืม แบบ รู้บ่
ฮะ
นี่ม้วนผักให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเผ็ดเหงื่อแตกแล้ว
ถ้าเผ็ดอย่าให้มันเผ็ดโดน
กินญ้อนกินน้ำเย็นลงไปนำบ่วะ
อืม
บ่
ให้เมียม้วนผักให้ งึดบ่
ไผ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 เมียข้อย
มโนบ่
ปกปิดสถานะแหน่จ้า
เอ้า ก็เว้าตั๋วคนไปซั้นล่ะ ให้มันเนียนๆ อื้อหือ
เผ็ด
อืมอืมอืมเหนียว
เหนียวลงไป
ลงไป โอ้ยเบิดล่ะ
อ๋อเผ็ด
<coughs> โอ้ยสมัคร พวกกายกินน้ำได้แบบนี้
โคตรเผ็ดเลยอ่ะ ไม่ว่าจะบ่เผ็ด
อืม ผักบัวฉันมากินผักบัว เหนียวเหนียว เธอกินไม่ได้หรอกเหนียว เบิด เบิดซี่เล่าเบิดผักเบิดถาดเลย อ้า
โอ้